สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องจะมารีวิวชุด นูทริเซนเชียล ค่ะ มีให้เลือก 2 ผิวนะคะ ผิวแห้งจนถึงผิวธรรมดา และผิวผสมจนถึงผิวมันนะคะ ตัวนี้เป็นชุดผิวผสมถึงผิวมันค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ ทู บี เคลียร์ เพียว คลีนซิ่ง เจล นะคะ เป็นเจลล้างหน้าค่ะ น้องจะเปิดผิวสัมผัสให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นตัวล้างหน้านะคะ เนื้อครีมจะเป็นคล้ายๆเจลนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ เวลาใช้นะคะก็จะหอมอ่อนๆค่ะ ชุดนี้เขาจะสกัดจากสารสกัดไบโออะแดปทีฟนะคะ สกัดจากพืชที่โตได้ในสภาวะที่โหดร้ายนะคะ ถ้าพืชทนได้นะคะ เมื่อเรามาใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ชุด นูทริเซนเชียล ก็จะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดีขึ้นชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโทนเนอร์ค่ะ ใช้เพื่อปรับสภาพผิวให้พร้อมกับการบำรุงนะคะ เวลาใช้เราก็จะเทที่อุ้งมือนะคะ โดยที่น้องก็ไม่ได้ใช้สำลีนะคะ เทที่อุ้งมือแบบนี้แล้วก็ทารูปขึ้นนะคะ ทารูปขึ้นแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเป็นกลางวันนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เลย Daydream นะคะ จะมี SPF 35 ค่ะ จุดเด่นก็คือสามารถป้องกันแสงสีฟ้าได้นะคะ ป้องกันแสง UVA UVB จากธรรมชาติได้ค่ะ แสง UV สามารถทะลุกระจกได้นะคะ อันนี้จะป้องกันได้ดีเลยค่ะ เนื้อครีมเขาจะเป็นไม่เหนียวนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทาค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นตอนนอนนะคะ เราก็จะ มาใช้นะคะ ตัวล้างหน้า นะคะ ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ใช้โทนเนอร์แบบเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น night cream ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้น้องเปิดกระปุกให้ดูเลยนะคะ อันนี้นะคะ ตัว night cream ค่ะ เนื้อครีมแบบนี้นะคะ เขาก็จะเหมาะสำหรับผิวผสมถึงผิวมันนะคะสำหรับชุดนี้แล้วก็ไม่ทำให้เหนียว ไม่ทำให้ขึ้นสิวด้วยนะคะ นี่แหละค่ะชุด นูทริเซนเชียล นะคะ ภูมิใจนำเสนอนะคะ ใช้ดีแล้วอย่าลืมบอกต่อนะคะ